ครับผมก็พบกับสายขุดดำซิ่งเช่นเคยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปขุดข้างล่างแล้วนะครับผมนะครับ ครับเมื่อกี้ขุดชั้นที่หนึ่งครับตอนนี้ลงไปชั้นล่างแล้วนะครับ ซึ่งรถดำก็จะต้องลงไป ข้างล่างเลยนะครับ สังเกตจากนะครับ ครับจาก ขอบสระข้างบนนะครับมาก็จะต้องลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวดูความลึกครับพี่น้องครับ ซึ่งมีรถดำวิ่งร่วม4คันครับวันนี้นะครับ โดยใช้รถขุด kobelco SK 60 นะครับผม นะครับ ซึ่ง กำลังพอดีเลยนะครับผม4คันครับ เอามาดูตอนขึ้นเลยนะครับ นะครับสบายๆครับผม ระยะนี้สบายๆครับ สายขุดดำซิ่งครับผม อันนี้เราลงมา ข้างล่างแล้วนะครับผม เป็นดินเหนียวครับผมข้างล่างดินเหนียวปน กรวดเลยนะครับ มีดิน แอร์เสียบ่ โอเค ไปได้ครับ โอเค ซึ่งทางก็โคลงเคลงมากเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับผม อันนี้รถอีกคันหนึ่งครับเป็นฮีโน่ครับผม อันนี้เป็นเส้นทางที่จะเข้าไปในซอยแล้วไปเทดินนะครับผม คนขับก็ต้องอาศัยความ ชำนาญแล้วก็ ครับเราไปเจอรถร่วมอีกคันหนึ่งแล้วครับ อันนี้เป็น ฮีโน่เหมือนกันนะผม นะครับ ซึ่งขับด้วยนวดไปด้วยนะครับ เนี่ยครับผม ซึ่งรถบรรทุกหนักวิ่ง ถนนก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหนึ่งครับ ถือเป็นการนวดในตัวเลยนะครับ ก็จะมีรถเกรนบายรออยู่นะครับ ที่เทกันแล้ว เดี๋ยวเราจะดัมกันเลยครับ